อย่าเพิ่งวางแผนการเงิน ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ 3 คำถามต่อ 1 เป้าหมายทางการเงิน 1. อะไร 2. เท่าไหร่ 3 คือเมื่อไหร่ครับ เป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนนะครับ อาจจะแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นนะครับ เงินสำรองฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราทำงานนะครับ จดบัญชีรายรับรายจ่ายทำงานมีเงินเดือนเดือนละ 50,000 บาท มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ 30,000 บาท เราอาจจะเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินครับ รองรับค่าใช้จ่ายประมาณ 6 เดือน 6 เดือนของ 30,000 ก็คือเป้าหมายเงินสำรองฉุกเฉิน 180,000 บาท ถ้าเราเก็บเพิ่มนะครับเดือนละ 20,000 20,000 นะครับ ประมาณ 9 เดือน เราก็จะเก็บเป้าหมายเงินสำรองฉุกเฉินได้นะครับ ตัวอย่างเป้าหมายที่2นะครับ เป้าหมายเกษียณอายุครับสมมติทำงานนะครับจนถึงอายุ 60 ปี ปัจจุบันอายุ 30 ปี แสดงว่าเรามีระยะเวลานะครับในการเก็บเงินอีก 30 ปีข้างหน้า เพื่อก้าวเข้าสู่เป้าหมาย 18 ล้านบาท และตัวอย่างเป้าหมายระยะสั้นนะครับ เช่นทริปเที่ยวญี่ปุ่น สิ้นปีนี้นะครับ ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ สมมติ 5 วันนะครับ อาจจะเตรียมประมาณคนละ 50,000 บาท เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 3 คำถามต่อหนึ่งเป้าหมายทางการเงิน เป็นสิ่งที่เราควรรู้ครับ ก่อนที่เราจะวางแผนทางการเงินครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับสำหรับการวางแผนเกษียณวางแผนเป้าหมายทางการเงินต่างๆนะครับ ฝากกด save กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราด้วยครับ และติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ครับ ในยีน Smart Wealth สวัสดีครับ